Skill เพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยจะมีความรู้ ดีๆมาบอกน้องๆ เพื่อให้น้องๆ
ค่ะเชิญพบกับน้องเนิร์สเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพิชยาภากรรมสิทธิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเนิร์สค่ะ อายุ สิบ ปี เรียนอยู่ที่รามคำแหง Advent International School อยู่เกรดหกค่ะ วันนี้หนูไม่ได้มาคนเดียวนะคะ หนูมากับเพื่อนซี้ของหนูค่ะ นี่นะคะ เขาชื่อ Rockstar ค่ะ สวัสดีค่ะ ความฝันของหนูเหรอคะ หนูอยากเป็นนักร้องนักดนตรีค่ะ รู้ไหมคะ หนูเรียนร้องเพลงมาตั้งแต่ห้าขวบค่ะ และก็หนูก็ทุ่มเทในการฝึกซ้อมอย่างจริงจังค่ะ เวลาที่หนูไปร้องเพลง หนูรู้สึกดีใจที่ทำให้คนฟังมีความสุขและสบายใจค่ะ เมื่อหนูเจอตุ๊กตาบาร์บี้รุ่น I Can Be Rockstar ตัวเนี้ยแหละค่ะ หนูก็คิดว่ามันตรงกับหนูมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจุดประกายความฝันของหนู หนูอยากเป็นนักร้องนักดนตรีเหมือนกับเขาไงคะ เดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูนะคะ ว่าเราทำอะไรกันบ้างอยู่ที่บ้าน นะซอมบี้นะ Another head hangs slowly, child is slowly taken, and the voice then curses silence, who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, in your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, in your head, they are crying. What's it?
การ Barbie I Can Be มาได้ค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปออกรายการทางช่อง True Spark กับก็นำไปใช้กับการรายงานที่โรงเรียนได้ค่ะ
โอ้โห เข้ากับอาชีพมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะตกงานแล้วนะคะ พิธีกรมาแล้วฝึกมาแล้วด้วยนะคะอ่ะต่อมานะคะน้องจัสมินค่ะ อาชีพคุณครูสอนบัลเล่ต์นะคะ มีความประทับใจอย่างไรบ้างเอ่ย กับเหล่าครูที่เราได้ไปเรียนมานะคะ
ประทับใจที่ว่าเรา
ขอเสียงปรบมือให้น้องแพมด้วยค่ะ โอ้โห ได้รางวัลกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นะนี่ลูกช่วยจัดนะคะอ่าอ่านะคะ ค่ะ โอ้โห สู้นะลูก ยืนนานไหวไหมคะ ไหวนะ ไหวนะ อ่า เดี๋ยวรางวัลที่สามเลยแล้วกัน เราเริ่มจากรางวัลที่สามนะคะ ถอยลงมาเลยนะคะ เพื่อให้ภาพที่สวยงาม มาเลยนะคะ หายใจลึกๆค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นนะคะ ตอนนี้น้องต้องใจเต้นแรงมากๆเลยทีเดียวนะคะ อ่า ตอนนี้เรามาฟังผลตัดสินกันเลยดีกว่า เริ่มจากรางวัลที่สาม รางวัลที่สามนะคะวันนี้ได้แก่ B ห้า ค่ะ นี่อาชีพแชมป์ของเรานะคะ น้องจีรัตยาคาระวิวัฒนาค่ะหรือน้องลิปอายนั่นเองนะคะ อายุ เจ็ด ปีนะคะ ค่ะและมอบด้วยนะคะกับของรางวัลนะคะ โอ้วันนี้ของรางวัลมากมายเลย ได้เป็น gift set บาร์บี้ของเรา ได้มอบของได้รับของรางวัลนะ
เมื่อเช้านี้ขาไปกรุงเทพ เราก็ติดตรงเขากระบิน พอขากลับ เราก็หนีทางกระบินมาทาง สระแก้ว โนนดินแดง เราก็มาติดตรงโนนดินแดง ตั้งแต่สองทุ่มตอนนี้ห้าทุ่มวิ่งมาได้สามกิโลครับ ตรงนี้คือบริเวณเขาที่โนนดินแดง เป็นอะไรที่สุดๆเราไม่เคยเห็นน้ำท่วมขนาดนี้และเราก็ไม่เคยเห็นรถติดขนาดนี้ นี่คือชีวิตของคนไทย ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ทราบแล้วเปลี่ยน ดูรถติดครับดูรถติด รถติดรถติด รถติด